บูโด บูโด บูโดเดส <laughs> วันนี้พามากินองุ่นกันนะคะพามาตัดแล้วก็มาชิมองุ่นที่เขตโทบุนะคะ
ใจเขา แต่เราก็รักหมดใจ
จังหวัดนางาโนะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็อันนี้กำลังจะเข้าสวนเขาแล้วนะคะ ตามมาตามมาค่ะ
うん。
มาถึงเขาก็ให้ชิมเลยนะคะ ยังไม่ให้ไปตัดเนาะ
うん。
ในทั้งหมดเนี้ยที่ใส่มาในกล่องเนี่ยนะคะ คือมีหกสายพันธุ์ ดูว่าชิมแล้วเนี่ยเราชอบพันธุ์ไหน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปตัดตามพันธุ์ที่เราชอบที่เราเลือกนะคะ
หวานมาก
หวานแบบน้ำตาลขึ้น อันนี้นะเพื่อนๆเขาให้เอามาชิมว่าแต่ละสายพันธุ์นะเนี่ย คือเมื่อกี้เขาอธิบาย พูดตรงๆว่า <laughs> ซีก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์ของ องุ่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เท่าที่ฟังทันก็คือไชมัสแคสที่ที่เราแบบว่า เออลือหนาหูกันนะ ว่าอันนี้อร่อย แล้วก็อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งเป็นอีกพันธุ์หนึ่งอีกพันธุ์หนึ่งเขาให้ดูอ่าให้ชิมว่าแต่ละพันธุ์น่ะ รสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วเราจะไปตัดได้ยังไง ยังไงได้บ้างนะ อืม อันนี้ อันนี้จะหวาน หวานแบบหอม อันนี้หอมกว่า ลองดูอันนี้
เขาเลยทำไปตาม
全部美味しい。
หนึ่งให้ นะ
これ、これ美味しいな、でも。
กล้องไม่โฟกัส อ่า โอเค
どこかな。
อืม อันนี้จะอมเปรี้ยวนิดนึง อืม อันนี้หวานเหมือนองุ่นบ้านเรา
全部美味しい。
พ่อบอกเซมบุโออิชิ อุ๊ย นั่นใครอะ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ให้ดูนิดเดียวพอผู้ชายญี่ปุ่นอะ อ่ะลองดูนี่
เออมันสมัครอยู่ไงโอ้โหขืนก็มันได้สมัครอะไร
どれ、どれか、どれ、どれ取る？
เดากันนะ
いっぱい取ってもしょうがないですよ。
อืม ชิมหมดทุกอันละ พันเนี้ย อืม สามพันเนี้ย รสชาติจะออกหวานแต่ไม่กรอบ เหมือนคล้ายๆกับ องุ่นแถวซูเปอร์แบบ ท็อปบ้านเราอะซูเปอร์แบบสูงๆหน่อยเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยคือ รสชาตินี้ซีเกมก็เพิ่งชิมเป็นครั้งแรก สรุปอันนี้กับอันนี้อร่อย สำหรับรสชาติของซีเกมนะ เพราะอันนี้มันจะอมส้มนิดนึง แต่จะหอมแล้วก็หวาน
ぶどうはあの基本的に皮に栄養がなな、はち割方集中してるって言われてます。ポリフェノールとかアントシアニンとか抗酸化とか、あの、なんていうのかな、血管をこう、
ฝั่งนี้จะกรอบ ฝั่งนี้จะนุ่ม
今何
何が美味しい？
อืม
全部自信ね。
<laughs> เส้นหมู
と、うんと、もし試食の方でちょっと残ったりしたものは、これをそのまんま袋の方に入れて、あの、どちらもちょっと持ち帰ってもらうことを協力してもらう。おお、はい。
これとこれ。美味しい。だしね。
はい。 <laughs>
いいのを選びましたね。
え、
さすが。うん。
うん。
売れ筋です、すべて。
よん種類これ。
はい。シャインマスカット、紅玉木、それと、えっと、誉れ、それと巨峰ですね。
ในส่วนนี้นะคะพนักงานที่สวนเขาก็อ่า
これ、これはどこじゃ
これが巨峰じゃない。
อธิบายเนาะว่าในหกพันเนี้ย
うん、これ、
それ誉れじゃない。
ที่เราชิมไปเราเลือกไป
あ、べ、あ、
これと、
สี่พันนะคะ
紅山彦か。
ก็
これと、これ。
ええ。
ตกลงกันว่าเลือกไป สี่พัน
あ、
และทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าแต่ละพันเนี่ย
なるほど、なるほど。はい。そしたら巨峰と、
พวงหนึ่งเนี่ยราคามันไม่เท่ากันนะคะ
紅山彦と秋クイーンと、
พอดีตอนเนี้ยเรามาสวนที่
あとシャインマスカットと
อ่า
紅玉木ですね。
ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็กินที่สวนได้เลยนะคะ
はい。そしたらね、えーっと、まず、
เป็นเรามาสวนที่อ่า
えっと、紅山彦
เราตัดเองแหละแล้วก็
と巨峰と、
เอากลับไปกินที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะก็ตอนนี้มันเป็น
紅山、あ、そっか、巨峰じゃないんですね。赤
これ、これ、
เอ่อ
系ですね。
こっちですね。
ไวรัสโค
こっち。
なるほど、なるほど。
วิดด้วยนะคะ เขาก็เลยไม่มีให้กินที่สวนเนาะ
はい。わかりました。紅山彦と秋クイーン。
ก็เลย ให้ตัดแล้วก็เอาไปทานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
秋クイーンと、秋クイーンだけはここにあるので、
あ
そこからちょっと選んでもらうような感じ。
はい。
それ以外は、ちょっと場所をご案内します。はい。じゃあ、どっちから行こうかな。紅山、そうだな。紅玉木。
はい。
<laughs>
ちょっと足元がね、ぬかるんでるんで注意してくださいね。今朝方、あの、スターンって、
はい。
思いっきりあの、鉄鉱なんでぐ、あの、なんていうの、泥だらけになっちゃった人いたんで。
この辺が紅玉木になります。ビーティーって書いてます。
はい。
はい。それで、見分け方なんですけど、まず必ずこういう袋に入ってるので、必ず中開けてください。
はい。
えー、それで見、見てくださ
はい。
い。で、こういうふうにワイヤーが閉じてるので、これをこう開いてもらって、で、広げます。
はい。
それでこう下ろしてもらいます。それでこういうふうに、全体的に黄色の中にこう赤い、点点点点っていう、なんていうのかな。こういう形のものが結構おすすめです。で、これいっこだけなんで大丈夫なんですけども、こういうなんていうのかな、ものばっかりのものは選ばないでください。はい。
ああ。はい。あ
で、これでだいたいさんびゃくグラムくらいですね。
あ。
ですからこれでななひゃくえんくらいっていう感じになります。はい。どうぞ、このビーティーって書いてるのはそうなので、はい。これでちょっとね、中見てください。いろいろ。
あ、ビデオ。ああ、
はい。
それで良さそうなのを、今度はここの際のところから切ってください。
あ、際からね。
はい。
はい。それで食べるまで残してもらうと、日持ちします。はい。だから食べるまではこれを切らないで。
際ね。
はい。
ああ。
としてもらえばいいですね。はい。
はい。
こんな感じで、どんどんこう見てもらえますか。で、次また行くときにご案内しますので。
はい、わかりました。はい。
はい、わかりました。
はい。はい。
ありがとうございます。
どうぞ。どんどん開けちゃっていいですからね。
はい。
うん。紅玉木と山
ビーティー、お前、これいいよ。ね。これうまい。
今開け
ですね。
ตามหาองุ่นที่แบบว่าพันธุ์ บี ที นะ พันธุ์นี้ แล้วก็ดูว่าพวงไหนแบบว่าจะเลิศที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อุ้ย อ๋อ อันนี้มันยังไม่หนักพอเนาะ เราจะเอาให้คุ้มกับตังเรา <laughs> อุ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ
どこまで
การเลือกองุ่นที่นี่ก็นะ อันนี้ทำไมมันเขียนว่าอีก คนละพันหรือเปล่าวะ โอ้ย เอาอันไหนดีคะเพื่อนๆ อุ้ย คนไหนโอโมย อุ้ย แม่เจอแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิแม่
มันどう
ขอพ่อจิ้ม อ่า
割とあるけど。
มีหนึ่งแกนตีเนาแต่แกนใหญ่นะเนี่ย
これも重いよ。
แต่มันเน่า
อ๋อ
มันแตก
โดจีนะ แม่สั่ง โดจี แก่นน้อยอ่ะ
เป็นกระเต็งดีละ อันน้อยเดียวก็เขาเรียนมันบ่ล้ำ
ใช่เลย
บนบนบน
แก่นใหญ่ลูกใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ใส่ถุงไว้กะ ต่อเราจะไป บีทีเราเสร็จแล้วเนาะเราเอาพันละสองพวงพอนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะเขาจะเขียนไว้แบบว่าแตกต่างกัน นี่จะเป็นพันน่าจะเป็นสีดำอันนี้ เด็กกินได้ไหมเนาะ <laughs> นี่โอ๊ตมาได้แล้วเด้อ เนี่ย ห่อก็ไม่ห่อด้วยนะ เออ เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวจะหายไม่รู้ตัวนะเนี่ย เนี่ย <laughs> แก่นใหญ่เหอะ เดี๋ยวเรา ลองเปิดดูนะคะ
เขียวอยู่ นี่เหรอ เป็น นี่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันแก่นน้อยอยู่เนาะอืมอันนี้ก็ลูกเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวลอง นี่ คิดว่าน่าจะพวงนี้ ใช่มาแคทใช่มาแคท อ๋อ
อ่าพวงนี้ไม่ได้นะคะ พวงนี้ ลูกมันยังเขียวอยู่ยังไม่สุกนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็คือยังไม่ยังไม่สุกทั้งทั้งแถบเลยนะคะ เสียดายอ่ะ
เขาบอกว่ามันยังไม่สุก ต้องไปฝั่งนู้น มันต่ำขากล้อง ขากล้อง ไหนล่ะ พูดเลยว่า นี่ล่ะเพื่อนๆรอ อุ้ยอันนี้ดีกว่ากันเนี่ย
เจ้าหน้าที่แนะนำอีกแล้วนะ
ให้
ก็คือเขาบอกว่าให้เราอะเอาพวงที่มีสีแบบประมาณนี้นะคะ ที่เขาตัดให้ชิมนะ
อายุ違う。
สรุปแล้วนะคะ ก็คือได้มาห้าพวง เย้
อืม เนี่ยเนี่ยเอาอันเดียวว่า อืม อืม
ใช่มัสแคท
ก็ ก็ ลม
เอาไปทางพูดโอเค ปิดได้
เลือกขางไว้
เป็นอะไรที่ทุรักทุเลนิดหน่อยนะคะ แต่ก็โอเคสนุกเป็นกิจกรรมที่แบบว่า ช่วงก่อนที่ใบไม้จะเปลี่ยนสีนะคะ ก็ บูโดะหรือว่าองุ่นก็จะสุกแล้วก็ให้เรามาเก็บได้เหมือนแบบนี้นะคะ แต่ว่า ส่วนเนี้ยเขา เงื่อนไขเขาเป็นแบบนี้นะก็คือให้เก็บแล้วก็กลับบ้านนะคะ แต่ก็จะมีอีกสวนหนึ่งที่ให้เก็บแล้วก็กินได้ที่สวนเลยเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ จะ บันทึก มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง แต่สำหรับสวนนี้นะคะ เป็นสวนแรกของปีนี้ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า สวนแรกของชีวิตซีก็ว่าได้ <laughs> เพราะว่า เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับสวนนี้เนาะ ก็สนุกนะคะ เหงื่อเต็มเลย แล้วก็หวานด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นกินที่บ้านนะคะ ก็สำหรับคลิปบูโดะคลิปนี้นะคะ ก็ see you bye bye นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปอีกสวนหนึ่ง แล้วก็เขาไม่ปิดเพราะว่าโคโรนาซะก่อนนะ ก็ติดตามนะคะ Miss You Daily กับหลงญี่ปุ่นค่ะ บ๊ายบายค่ะ